ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ ก็อยู่ผมนะครับ Topsy Gamer นะครับ แล้วก็อยู่กันในเกม Marvel Future Revolution นะครับผม วันนี้ผมจะมาสอนวิธีย้ายของตัวละครหลักไปให้ตัวละครรองใช้นะครับ ถามว่าทำไมเราถึงต้องย้ายของจากตัวหลักเนี่ยไปให้ตัวรองใช้นะครับ เพราะเวลาที่เราทำภารกิจไปเรื่อยๆเนี่ยเราจะเจอปัญหาของ rank squad ไม่ถึงนะครับผม สมมุติเขาต้องการ rank squad สี่สิบนะครับ แต่ผมเนี่ย rank squad อยู่ที่ สามสิบหก นะครับ ก็ยังไม่ถึง และถ้าคุณหา อี เอ็กซ์ พี rank squad ใน ไอ ดี หลักของคุณไม่ได้แล้วเนี่ย มันก็ต้องจำเป็นที่จะต้องไปเล่นตัวรองนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วการที่เราย้ายของจากตัวหลักเนี่ยไปให้ตัวรองเล่นอ่ะ มันจะทำให้ตัวรองเราเล่นง่ายขึ้น ผ่านด่านง่ายขึ้นอะไรประมาณนี้นะครับผม โอเค เดี๋ยวเรามาดูวิธีการย้ายกันก่อนเลยนะครับ อย่างแรกนะ ถ้าเราจะย้ายจากตัวหลักใช่ไหม เราก็ต้องถอดของก่อนนะครับ ถ้าเราต้องการเอาของจากตัวหลักเนี่ยทั้งหมดเลยนะ แบบทั้งหมดเลยนะ เราก็ต้องถอดของออกก่อนนะ แต่ถ้าของอันไหนที่ไม่ได้อยู่ในตัวหลักแล้วเราอยากย้ายเนี่ยก็ย้ายได้เลยนะครับ ไม่มีปัญหานะ โอเคก็ถอดของเสร็จแล้วนะครับผมแล้วก็ถอดการ์ดด้วยนะ การ์ดโอเมก้านะครับ มาที่ฮีโร่นะครับผมแล้วก็การ์ดโอเมก้าอ่ะเดี๋ยวเราถอดออกก่อนเนาะ เพราะว่าเรื่องการ์ดเนี่ยก็จำเป็นเหมือนกันนะครับผมบวกพลังเยอะเหมือนกันสำหรับเรื่องการ์ดนะ โอเค ถอดเสร็จหมดแล้วนะครับ ให้เราเข้าที่ squad นะครับผมแล้วก็เข้าไปที่โกดังการ์ดอ่ะแล้วเราก็ย้ายเลยนะครับ เลือกการ์ดที่จะย้ายไป ย้ายกี่ใบก็ได้แล้วแต่คุณนะครับ แต่ผมย้ายแค่หกใบอ่ะหกใบนี้ก็กดคำว่าเก็บนะครับ เห็นไหมการ์ดมันจะอยู่ในฝั่งนี้แล้วก็คือโกดังกลางนะครับผมอ่ะแล้วก็ออกย้ายการ์ดเสร็จแล้วนะ เรามาต่อที่โกดังนะครับ โกดังอ่ะเราจะย้ายตา battle นะครับ ตา battle เนี่ยมันจะมีเลเวลของมันนะ สมมุติอ่าอันนี้นะครับ คุณดูด้านขวาเลยนะเลเวลยี่สิบถ้าตัวรองของเราเนี่ยเลเวลไม่ถึงยี่สิบเนี่ยก็ใส่ไม่ได้นะครับผมอันนี้ก็ดูดีๆนะ แต่ถ้าคุณอัพเลเวลถึงยี่สิบแล้วเนี่ยก็สามารถใส่ตาตรงนี้ได้เลยนะครับผมอ่ะก็ย้ายไปเลยนะครับผมส่วนตรงนี้ชุด costume เนี่ยผมก็ย้ายไว้ในนี้นะ แต่นี้คือผมแก้ปัญหาเวลาคลังเต็มนะครับ ผมจะย้ายของมาคลังกลางแทนนะครับ มันก็จะช่วยได้นะเออเพราะว่าคลังกลางเนี่ยก็มีถึงร้อยช่องเลยนะครับ ผมก็สามารถย้ายมาเก็บในช่องนี้ก่อนได้นะครับ เป็นวิธีการแก้ปัญหาคลังเต็มนะครับผมโอเค ย้ายของเสร็จแล้วนะครับ เราก็เปลี่ยนเป็นอีกตัวหนึ่งครับ ก็กดคำว่าเลือกฮีโร่นะครับ อ่า เราก็ย้ายตัวไปเลย คุณก็ดูว่าตัวรองของคุณเป็นตัวอะไรนะ อ่า ตัวรองผมเป็นตัวนี้นะครับ ผมก็กดเข้าไปเลยนะครับ โอเค ก็เข้ามาที่ ไอ ดี รองกันแล้วนะครับผม เราก็ต้องไปเอาของกันก่อนนะครับผมที่อยู่ในโกดังนะ อ่ะ เราก็มาดูกันโกดังนะครับ เข้าไปเลย เห็นไหม พวกตรา battle ตรงนี้นะครับ ผมก็สามารถย้ายมาได้เลยนะครับ คุณจะย้ายกี่อันก็ได้แล้วแต่คุณนะครับ แต่คุณเห็นแดงๆไหมมันก็บอกเลเวลของมันอยู่นะ เจ็ดสิบ ห้าสิบ อะไรพวกนี้นะครับ แสดงว่าเลเวลตัวละคร ไอ ดี รองของผมเนี่ยมันไม่ถึงนะ ก็ใส่ไม่ได้นะครับ อ่ะ ย้ายมาแล้วเห็นไหมนี่นะครับ ย้ายมาแล้วนะครับผม ส่วนชุด costume เนี่ยก็ไม่ต้องย้ายนะ เพราะว่ามันใส่ไม่ได้นะครับผม โอเค ย้ายตาบอสเสร็จแล้วนะครับผม แล้วก็ไปที่โกดังการ์ดนะครับ อ่ะ การ์ดเราก็ย้ายกลับมานะครับ เรียกคืน โอเค แล้วเราก็ไปใส่ให้ตัวละครนะครับ ใส่ให้ตัวละครการ์ดโอเมก้าก็กดสวมใส่ไปเลยนะครับ สวมใส่อัตโนมัติอ่า แล้วก็ตัวละครของเราเนาะโอเคนะครับ สวมใส่อัตโนมัติเหมือนกันนะครับ ก็ใส่ไปเลยนะครับ พลังก็ขึ้นค่อนข้างเยอะนะ เห็นไหมตรงนี้พลังนะครับ เจ็ดหมื่นสามพัน เลย นะ อันนี้ช่วยได้มันจะทำให้คุณเล่นตัวรองได้ง่ายขึ้นนะครับ พอเวลาตัวรองเวล up อะไรพวกนี้มันก็จะได้เรื่องของ squad rank นะครับ ตรงนี้แหละสำคัญนะครับเนี่ย มันได้ตรงนี้ค่อนข้างเยอะนะ เราถึงต้องมาเล่นตัวรองนะ เพราะว่ามันได้ squad rank อี พี ตรงเนี้ยค่อนข้างเยอะ แล้วก็ถ้าเราเอาของจากตัวหลักมาให้ตัวรองยืมเนี่ย เราจะเล่นง่ายขึ้นอะไรประมาณนี้นะครับ เวลาคุณตันเรื่อง squad เนี่ยก็มาเล่นตัวรองได้นะครับผมจะประมาณนี้สำหรับคลิปในวันนี้นะครับผมอ่ะแล้วก่อนไปนะครับ เดี๋ยวมีคนถามผมอีกว่าเราย้ายของกลับ ไอ ดี หลักทำยังไงนะครับ ก็คือทำเหมือนเดิมเลยนะครับ ก็คือไปที่ squad นะครับ แล้วก็ไปที่โกดัง แล้วก็ย้ายกลับเหมือนเดิมเลยครับ เอาของหลักของเราย้ายกลับคืนเหมือนเดิมเนาะ โอเค อ่ะ เก็บนะครับผม อ่ะ มันก็จะอยู่ในคลังกลางแล้วนะครับผม แล้วก็เข้า ไอ ดี หลัก แล้วก็เข้ากลับไปย้ายจาก ไอ ดี หลักนะครับ มาเข้าคลังของตัวเอง แค่นี้จบนะครับ ก็ไม่มีอะไรนะ ก็ประมาณนี้นะครับ การ์ดก็เหมือนกัน การ์ดโอเมก้าก็ทำเหมือนเดิมเหมือนกันนะครับ ก็คงประมาณนี้สำหรับคลิปในวันนี้นะครับ ใครที่ถูกใจคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กันด้วยนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับนี้ก็สวัสดีครับ